ของพี่เมษาแม้
สวยไหมคะสวยไหมคะ
สวยงามแบ๊วมากเลยนะคะ
อ่า มันกำลังเป็นเทรนด์คุณที่แบบว่ามีอะไรมีสิ่งอยู่บนหัวเออ
ค่ะเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดค่ะพี่เมษาคะแต่ว่าที่ประเทศจีนค่ะตอนนี้เทรนด์เขากำลังมาแรงเลยนะคะเป็นกิ๊บติดผมรูปแบบใหม่ค่ะ
ค่ะ แบบไหนคะ
เป็นแบบที่ว่ามีแบบต้นไม้ขึ้นมาบนหัวเราได้เลยนะคะ
ฮะคือรากนี่อยู่ที่ผมกับลำตัวแล้วต้นไม้ก็งอกอยู่ข้างบนเหรอคะคุณ
เดี๋ยว เป็นรูปแบบใหม่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการนำเสนอข่าวดีกว่าเพราะวันนี้หนุ่มๆของเรารออยู่นะคะไปติดตามกันเลยค่ะที่น้องพีและน้องข้าวปั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยครับกับผมพี่เด็กชายรุ่งอรุณอุปราชหนุ่มน้อยหน้าคมคนน่ารักรายงานตัวครับผม
และผมข้าวปั้นเด็กชายณัฐวรนาวินหนุ่มหน้ามนคนทะเลมาแล้ว
แน่นอนครับถ้าเกิดเจอกับพวกเราสองคนแล้วจะต้องมีข่าวเด็ดๆโดนๆน่ารักน่ารักจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณเพื่อนและคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
ใช่ครับและข่าวเด็ดๆของเรานั่นก็คือการติดกิ๊บครับผม
เออเดี๋ยวนะครับการที่สาวๆสวยๆจะติดกิ๊บติดผมอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติดีนะครับ
ใช่ครับแต่กิ๊บอันนี้ผู้ชายติดนะครับตุ๊ดไม่
ผู้ชายติดกิ๊บด้วยเหรอครับผมว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยครับกิ๊บคงจะแปลกผมอยากชมแล้วล่ะครับผมว่าตอนนี้เราไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับผู้ชายติดกิ๊บหนุ่มสาวชาวกรุงปักกิ่งของจีนกำลังฮิตเทรนด์แฟชั่นใหม่ที่นำกิ๊บติดผมที่เป็นต้นอ่อนพลาสติกมาประดับบนศีรษะของตัวเองซึ่งชาวเน็ตในจีนพากันเรียกว่า Sprout โดยเทรนด์แฟชั่นใหม่นี้เริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่เมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจากการนำเสนอในเว็บไซต์และเครือข่ายสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ
โดยในช่วงแรกที่เริ่มมีการรายงานเกี่ยวกับสเปราต์ผู้คนจำนวนมากในกรุงปักกิ่งมองว่าเป็นสิ่งแปลกประหลาดแต่เมื่อมีคนเริ่มติดสเปราต์มากขึ้นก็ทำให้สเปราต์ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับ
สำหรับกิ๊บติดผมสเปามีหลากหลายแบบและขนาดครับมีตั้งแต่ต้นอ่อนของโคเวอร์ไปจนถึงพวกเห็ดส่วนราคาจำหน่ายตั้งแต่ห้าหยวนหรือประมาณยี่สิบแปดบาทขึ้นไปครับ
ทางด้านเหลียงเถานักร้องแนวเพลงคันทรีจากมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนที่เข้ามาอยู่ในกรุงปักกิ่งเลือกสเปราต์ที่เป็นรูปพริกเพื่อแสดงถึงความเผ็ดร้อนซึ่งเป็นบุคลิกลักษณะของชาวกุ้ยโจวขณะที่ฮุยจินนักเรียนหญิงวัย สิบสี่ ปีกล่าวว่าเธอเลือกติดสเปราต์เนื่องจากเห็นหลายๆคนติดกันซึ่งเป็นเรื่องที่ดูน่าสนุกดีครับ
ส่วนต้นกำเนิดที่แท้จริงของกิ๊บติดผมสเปานั้น มีการอ้างกันครับว่าเกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองเฉิงตู ซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งมีการติดสเปาตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาครับ
ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนเปรียบเทียบสเปรากับเครื่องประดับผมโบราณของจีน ส่วนบางคนบอกว่าการติดสเปราเป็นการแสดงถึงการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนครับ
แต่ไม่ว่าจะมีต้นกำเนิดมาจากที่ใดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแล้วสเปาเป็นสินค้าที่ขายดีที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ตึดึนตึดึนตึดึนพี่เห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีกิ๊บเหมือนกันนะเดี๋ยวสิเรียกว่าที่คาดผม
เฮ้ยตลกมากๆเลยครับ ถ้าเกิดไปใส่ที่จีนอาจจะเป็นเทรนด์แฟชั่นที่ฮิตมากๆเลยนะครับ แต่เราว่าเอาไว้ใส่วันคริสต์มาสดีกว่านะครับ ถ้าเกิดใส่ตอนนี้เดินออกไปเขาจะว่าเป็นบ้านะครับ
ทำไมล่ะเราอุตส่าห์ซื้อมาตั้งเจ็ดร้อยภาษีตั้งเจ็ดแสน เดี๋ยวนะ แน่นอนครับ ซึ่งของเราก็ไม่แพ้คนจีนเหมือนกันครับผม
ในประเทศไทยนะครับ ก็มีกิ๊บแบบคล้ายๆคนจีนครับ แต่จะเป็นผลไม้อันใหญ่ๆครับ
อืมแต่ที่เราจำได้นะคือไอ้ผลไม้อันใหญ่ๆเนี่ยพอเห็นแป๊บเดียวก็หายไปแล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่ มันฮิตแบบช่วงเวลาสั้นๆนะครับ นี่แหละครับก็คือข่าวสีสันที่เราสองคนนำเสนอให้เพื่อนๆและคุณผู้ชมได้รู้กันครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการห้องข่าวเยาวชน
ห้องข่าวเยาวชน
สำหรับวันนี้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับโอ้
บ Jingle bell jingle bell jingle bell bell